ดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ก็คือ Suzuki Celerio เราเนี่ยครับ เคยมีการ Minorchange ที่อินเดียมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ในปี 2017 ทีนี้ที่เรามาพูดวันนี้ก็คือเมื่อวานนะครับ พอดีเปิด Facebook ไปมาแล้วก็เหมือนกับเห็นว่าที่ประเทศลาวนะครับนำตัว Minorchange มาขายนะครับ หน้าตา Minorchange ก็จะเป็นแบบในรูปนี้เลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ของเก่าจะเป็นเส้นสองเส้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเป็นลายตะแกรงอย่างนี้นะครับ สีดำเป็นรูๆแล้วตัวกันชนหน้าตรงนี้ก็มีดีไซน์ใหม่นะครับ ตรงใต้ไฟตาเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยนะครับ ฝั่งลาวเรานี่เองครับพวงมาลัยซ้าย ก็ได้ตัว Minorchange ไปขายนะครับ อยู่ใกล้ๆไทยแล้วนี่เอง แต่รุ่นที่ขายในลาวนี่มีทีเด็ดอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเป็นทีเด็ดที่คิดว่าน่าสนใจครับ น่าจะกลายมาเป็นตัวท็อปของบ้านเรามากกว่านะครับ ก็คือนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนฝาท้ายก็จะมีจะงอยตรงนี้เพิ่มมานะครับ ตรงใต้มือเปิดนะครับ ตรงช่องระหว่างกันชนท้ายนะครับตัวกันชนท้ายก็จะมีปรับดีไซน์เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ล้อก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ล้อกระทะกับล้อแม็กเหมือนเดิม ส่วนที่เปลี่ยนเลยนะครับก็จะเป็นเกียร์นะครับ จะเป็น auto gear shift นะครับ ดูจากเกียร์แล้วนี่จะไม่เหมือนของบ้านเรานะครับ เกียร์ออโต้ของบ้านเราก็จะเป็นเกียร์แบบว่า มีตัว P ตัว R ตัว N และตัว D ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งข้างล่างนะครับ ที่เป็นเกียร์ต่ำนะครับ เป็นเกียร์ CVT ส่วนเกียร์ออโต้ gear shift นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ที่เอากล่องมาควบคุมนะครับ เป็นมีไฮดรอลิกมาด้วยนะครับ ก็คือคุมการเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาครับ โดยเป็นเปลี่ยนแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ก็คือเข้าเป็นแบบเกียร์ออโต้ได้เลย แต่ว่าตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ดูจากรูปนี้นะครับ ก็คือจะเอาข้อดีของเกียร์ธรรมดาที่ประหยัดน้ำมันนะครับ มาบวกกับเกียร์ออโต้ที่ควบคุมตัวเกียร์ธรรมดานะครับทำให้ได้เกียร์ที่ประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนเกียร์ออโต้นะครับ สามารถขับได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ shift นะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับเกียร์ตัวนี้ ถ้ามีเกียร์ตัวนี้ผมก็คงเอาเกียร์ตัวนี้แหละครับได้ ประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ได้เกียร์เหมือนกึ่งออโต้ไปด้วย ครับก็ดีนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนมาทางซ้ายนี่ก็เป็นบวกลบเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลย ก็ถือว่าเป็นเกียร์ทางเลือกที่ดีมากนะครับแล้วที่สำคัญคือรถที่ขายนี่อยู่ประเทศลาวเรานี่เองครับ น่าสนใจมากครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวเดิมนะครับ ส่วน อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นเรื่องของเกียร์ที่เป็นเกียร์ ตัวออโต้เกียร์ shift ที่เปลี่ยนเข้ามาใส่ในตัว Suzuki Celerio ตัว Minorchange มาแทนเกียร์ CVT นะครับก็ถือว่า เข้าท่ามากเลย แต่ถ้า Suzuki บ้านเราเขาจะ Minorchange เขาน่าจะ Minorchange ไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวว่า จะ Minorchange อะไร แล้วตัวที่จะมาเปิดตัวในมอเตอร์โชว์เราก็คง เป็น Suzuki XL7 นะครับเป็น คล้ายๆ Ertiga นะครับแต่ว่าจะมีเหมือน ตัวซุ้มล้อข้างล่างดำๆ ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ Celerio มันก็ มี Minorchange ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า Minorchange ไปแล้วแต่คงไม่เข้าไทยครับถ้าเข้าเขาคงเข้ามาแล้วครับ ดูจาก นั่นนู่นนี่นะครับเขาคงไม่เอาเข้ามาแล้วนะครับ ที่มาน่าจะเป็น Swift Hybrid มากกว่าครับ ตัว Swift Hybrid ดีกว่ากันเยอะเลย ถ้าประหยัดน้ำมันได้เท่า Celerio นี่ก็ Celerio ก็คงจะหายไปเลยนะครับ นี่นะครับคือภายในของตัว Minorchange ก็ถือว่าน่าใช้พอสมควรเหมือนกัน รถที่ลาวของเราก็ ล้ำหน้ากว่า บ้านเรานะครับที่เป็นฐานการผลิต ก็น่าตกใจเหมือนกันที่ได้ใช้รถ ที่ มีฐานการผลิตในบ้านเราแต่ว่าไม่ได้ใช้ตัว Minorchange นะครับ นี่นะครับ เป็นพวงมาลัยแล้วก็มี วัดรอบแล้วก็เป็นตัว วัดความเร็ว แล้วก็มีจอที่เป็นบอกสถานะต่างๆนะครับ ก็ถ้ามีตัวนี้ให้เลือกผมก็คงจะเลือกตัวนี้นะครับผมคงไม่เลือกตัวที่มัน ไม่มีอะไรเลยนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่คือภายในนะครับ ภายในก็ไม่ได้ต่างจากเดิมก็กระจกไฟฟ้าแล้วก็ ตัวเปิดเป็นโครเมียม เบาะก็เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ก็ถือว่า ดีกว่าของเรา ด้วยราคาที่ใกล้เคียงของเดิมด้วย ก็ไม่ธรรมดานะครับยิ่งในอินเดียยิ่งถูกเลยครับราคาไม่รุ่นท็อปเนี่ยไม่เกิน 300,000 นะครับ ตัวบ้านเรานี่รุ่นท็อปตอนนี้ก็ ผ่อนจบแล้วก็น่าจะ 400,000 อยู่นะครับ อันนี้คือ Minorchange ที่เขา change ไปแล้วขายไปแล้วนะ แต่บ้านเราก็ยังไม่มีการเปลี่ยนหรือปรับปรุงนะครับกลายเป็นลดราคาให้แทน มันน่าจะไม่ได้ลุ้นแล้วครับ ไปลุ้น Swift Hybrid แทนแล้วกัน ส่วนตัวเหมือนจะเป็น เครื่องยนต์เดียวกับ Celerio เลยก็คือ ที่ขายในประเทศลาวเหมือนกันไปเปิดดูนะครับประเทศลาวก็จะมี ขาย Suzuki เหมือนกัน ก็คือ Suzuki S-Presso ตัวนี้ก็ขายอยู่ในประเทศลาวเหมือนกัน เครื่องยนต์เป็น K Series K10B เหมือนของ Suzuki Celerio ทุกอย่าง เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาตัวเดียวกับ Suzuki Celerio เลยครับ เกียร์5 สปีด แมนนวล5 สปีด ขายอยู่ใน ประเทศลาวแล้วนี่เอง เป็น SUV ขนาดเล็ก หน้าตาของ S-Presso ก็จะประมาณนี้นะครับ อัตรากินน้ำมันก็ อาจจะมากกว่า Celerio นิดหน่อยเนื่องจากขนาดตัวรถ ใหญ่กว่า Celerio นะครับ นี่นะครับก็คือข้างในก็จะคล้ายๆ Celerio เลย เหมือนกับเป็นแฝดกันเลย เบาะทุกอย่าง เหมือนกันหมดนะครับก็มีแค่คอนโซลตรงกลางนะครับตรงคอนโซลที่เป็น ตรงช่วงวิทยุนะครับก็จะ ปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อย ไม่มีมาตรวัดตรงพวงมาลัยนะครับก็จะไปอยู่ตรงกลางแทน ก็ ถ้าเขาจะ minor change เขาเอาตัวนี้มาขายดีกว่าครับ น่าจะเหมาะกับตลาดประเทศไทยที่ต้องการ SUV นะครับ SUV ตัวใหม่ S-Presso เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันกับ Celerio ครับไม่ได้มีเครื่องยนต์ใหม่ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน เกียร์ก็เป็นเกียร์5 สปีดแมนนวลเหมือนกันค่า อัตราการทดเฟือง ตั้งแต่เกียร์1ถึงเกียร์5เหมือนกัน เป๊ะเลยครับไม่ต่างกันเลย มีเฉพาะตัวถัง ที่เปลี่ยนไป ตัวถังกับล้อ แล้วก็คอนโซลข้างใน ส่วนการขับขี่น่าจะเหมือนกับ Celerio ทุกอย่าง นี่ครับถุงลมก็จะมีเหมือนกันนะครับ คู่หน้า ถือว่าน่าใช้ พอสมควรเหมือนกัน แต่ประเทศลาวนี่ขายคู่กันนะครับ ระหว่าง Celerio กับ Espresso นี่ขายคู่กันเลย ไม่ได้แยกขายเหมือน บางประเทศนะครับ ที่มี Espresso แล้วไม่มี Celerio มี Celerio ไม่มี Espresso อันนี้เขาขายคู่กันนะครับ ประเทศลาว ราคาก็ดีด้วยครับ เห็น เครื่องยนต์มีตัวเดียวเลยนะครับ ไม่มีตัวอื่น นี่ครับ เบรกด้านหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดรัมเบรก เหมือนกันเลยครับ เป็นเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันกับ Celerio เลยครับ ตัว ล้อกระทะ ก็เหมือนกันครับ ขอบ 13 145 แต่ตัว แก้มยางจะ รู้สึกจะเยอะกว่านะครับ 80 น่าจะแก้มยางสูงกว่าตัว Celerio ทุกอย่างเหมือนกันครับ โอเคครับ วันนี้มาเล่าอะไรให้ฟัง สั้นๆครับ ว่า Celerio เขาจะปรับโฉมตอนไหนนะครับ เขาคงไม่ปรับครับ แล้วก็มีตัวใหม่ที่น่าสนใจก็คือ Espresso ครับที่ประเทศลาวเราก็จำหน่ายแล้ว กับ เกียร์ออโต้เกียร์ shift ที่เป็น เกียร์ manual แล้วก็มี เหมือนมีกล่องมาควบคุม ให้เปลี่ยนเกียร์โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ก็คือเข้าเกียร์ D แล้วก็วิ่งได้เหมือนเกียร์ออโต้เลย แต่ตัวเกียร์จริงๆเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับ